เด็ก
ไร้เรื่องสาอะ
เออ
คิดยังไงก็ว่าไปตามนั้น
ไม่ได้มี
ไม่ได้
ไม่ได้แต่งเติมอะไร
ไม่ได้แต่งเติมอะไร ก็ก็ยังเป็นอุ๋งอิ๋งเหมือนเดิมแค่ก็ดูเขาก็ดีใจกับเขา แล้วก็มีความสุขสามารถยิ้มออกเวลาดูก็เพลิน
ดูคลิปเห็นแม่เบิ่งคลิปน้องตลอดเลย
แม่ก็บอกโอ้ย
ดีใจดีใจกับเขา
มากน้องอุ๋งอิ๋งเขาดังก็ถือว่าเอาบุญเขาวาสนาของน้องเขามาถึงแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จแม่ภูมิใจและดีใจกับน้องเขาเราได้อยู่แล้วคือได้ความสุขไหมคะเราได้ความสุขเต็มเลยเต็มหัวใจเลย
ค่ะ
สำหรับน้องว่าอุ๋งอิ๋งทำไมไม่ใช้โทรศัพท์แม่น้องอยากได้หรืออะไรประมาณนี้อุ๋งอิ๋งก็จะให้น้อง คือเขารักเขารักคนที่อยู่รอบข้างอุ๋งอิ๋งตัวเองยังไงก็ได้ขอให้คนรอบข้างมีความสุขเขาก็มีความสุขเหมือนกันใน
จากนั้นอีพักกันออกบ้านแล้ว
ออกไปใส่ผม
ออกไป
อุ้งอิงเขาก็ออก
รออยู่สนามบินตัว สวัสดีมาแม่ออยสวัสดีครับ ขอบคุณแม่ออยไปดูแลลูกเต้าพ่อศักดิ์ชัยขับรถดิ
ค่ะยินดีค่ะ
พ่อศักดิ์ชัย
โอ้ยหาวนั่น ปิดเนี่ย
พอได้เป็นพ่อละขับค่ะก็พอลุง
ครับ
ไปสวงแล้ว
เห็นในคลิป
แล้วพ่อ
บ่ว่าสิอยู่หม่องใดอีหลาเฮ็ดให้คนหัวเราะได้ทุกที่นะฮะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้อง พบพ้อกับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo วันคือเก่านะฮะมื้อนี้ก็สินำเสนออยู่ สองสามเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็สิเอาเรื่องของคุณครูนภาพรนี่เนาะครูแอวนี่ล่ะผู้เพิ่นสอนอีหลามาแต่อนุบาลฮอดป หกมับเราสิมาเผยความรู้สึกที่อดีตที่ผ่านมานะฮะให้ฟังว่าอีหลาเป็นคนจังใดนะครับ แล้วก็การที่เราหัดเพลงให้อีหลาร้องนั่นพาอีหลาซ้อมเพลงเนาะไปประกวดตามเขตตามภาคเนาะเราก็สิเล่าให้ฟังนะฮะวิธีการยังไงทำให้น้องร้องเพลงได้ เพราะร้องเพลงถูกสระอักขระเมื่อนี้ครูนภาพรเราก็สิมาเผยมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องฟังบ่เป็นการเสียเวลา ไปฟังคลิปคุณครูนภาพรเลยครับ พี่น้องเชิญครับ
แม่ก็ดูเขาก็ดีใจกับเขา แล้วก็มีความสุขสามารถยิ้มออก เวลาดู
ดูคลิป
ก็เพลิน
เห็นแม่เบิ่งคลิปน้องตลอดเลย
แม่ก็บอกโอ้ย
ดีใจดีใจกับเขา
มากน้องหญิงเขาดังก็ถือว่าเอาบุญเขาวาสนาของน้องเขามาถึงแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จแม่ภูมิใจและดีใจกับน้องเขาเราได้อยู่แล้วคือได้ความสุขไหมคะเราได้ความสุขเต็มเลยเต็มหัวใจเลย
ค่ะ
สำหรับน้องก็ทำให้เรายิ้มออก
หนูเป็นลูกเราเป็นลูกเราก็รู้ว่าแม่รักน้องอุ๋งอิงทำด้วยทุกอย่างเลย สามารถสอนน้องให้น้องร้องเพลงได้ วิธีการสอนยังไงใช้สื่ออะไรทำยังไง
แม่ก็จะให้อุ๋งอิงอ่ะฟังแม่ซื้อแม่ซื้อโทรศัพท์ให้อุ๋งอิงเลยนะตอนแรกเราโทรศัพท์เก่าให้พออุ๋งอิงชนะเลยก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เลย
ให้ฝึกซ้อม
เออพอพอเสร็จแล้วอุ๋งอิง ต่อมาถามว่าอุ๋งอิงทำไมไม่ใช้โทรศัพท์แม่น้องอยากได้หรืออะไรประมาณนี้อุ๋งอิงก็จะให้น้อง คือเขารักเขารักคนที่อยู่รอบข้างอุ๋งอิงตัวเองยังไงก็ได้ขอให้คนรอบข้างมีความสุข อันนี้คือขอให้คนอื่นมีความสุข คือเขาก็มีความสุขเหมือนกัน ในที่เราดูอยู่กับเขา เขาจะเป็นคนแบบนี้ เวลาจะเอาอุ๋งอิงไปแข่งอ่ะอุ๋งอิงจะไปรับอุ๋งอิงมาบางทีก็ยายเขามาส่ง แล้วก็จะมาอยู่กับแม่ทั้งวันอุ๋งอิงก็จะมาใช้ห้องประชุมในการหัดร้องเพลงให้เปิด แล้วก็หัดร้องหลายๆเพลงบางทีเขาเหนื่อยในการร้องเพลงที่เขาชอบเขาก็ไปร้องเพลงไปเป็นหมอไปร้องรำอะไรของเขา แล้วก็อยู่กับเขา ทีนี้เพลงที่ใช้ประกวดน่ะเราส่วนใหญ่เราจะเราจะบอกว่า เราชอบเพลงนี้อุ๋งอิ๋งร้องหน่อยนะ
ครูชอบครูชอบก็เลยต้องให้เด็ก
นะเออ ก็อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งก็เลยได้ใจไงเพราะว่าเขาต้องการคนอื่นมีความสุขเขาก็เลยร้องอ่ะ
ร้องตาม
เออตอนไหนที่มันไม่เหมือนที่เราดูที่เราฟังแล้วก็บอกอุ๋งอิ๋งตรงนี้น่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยประมาณเอาอุ๋งอิ๋งอะไปให้ร้องแล้วก็ให้เขาฟังแล้วให้เขาดูว่าเออของเราเป็นยังไงโอเคไหมต้องเพิ่มเสริมอะไรตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม แสดงว่าได้รางวัลเยอะไหมแม่
ก็เขาได้ทุกปีเนาะ <laughs> ที่แม่จะถ่ายเกียรติบัตรที่อุ๋งอิ๋งทำไว้แล้วก็ของแม่อ่า
ให้ดูให้แฟนๆได้ดู
ให้ดูก็แล้วกัน ก็ไม่รู้เป็นอะไรมาก
อุงอุงอิงขี้ดื้อไหมคะตอนเด็ก
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนเงียบเรียบร้อย
ๆอืม
แล้วก็เข้าได้หมดทุกคนแต่อุ๋งอิ๋งจะไม่อ่าจะไม่ค่อยพูดอุ๋งอิ๋งไม่ค่อยพูด
อืมเป็นคนไม่พูดตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วตอนนี้น้องก็ไม่ค่อยพูด
ค่ะอุ๋งอิ๋งไม่พูด อุ๋งอิ๋งไม่ค่อยพูด
หรือเปล่า
เออมีความมีความจริงใจมีความอ่าให้เพื่อน ให้ความรักเพื่อน แล้วก็อยู่กับเพื่อนได้แต่อุ๋งอิ๋งจะไม่ ไม่เป็นหัวโจกอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นหัวโจไม่ไม่ใช่หัวโจไม่ใช่คนดื้อ
อ่าแม่ว่านะความรู้สึกของคนไม่ต่างกันดอก ความรู้สึกลึกๆนะอุ๋งอิ๋งต้องมีแม่อยู่ในใจเหมือนกับแม่มีอุ๋งอิ๋งอยู่ในใจแต่อ่าด้วยภาระหน้าที่ที่เขาต้องทำเขาก็เขาก็ทำหน้าที่ของเขานั่นแหละ
อืม
แม่เข้าใจ
จ้ะ
แม่เข้าใจน้องแล้วก็ความรู้สึกของน้อง
อดเอาเด้อคุณแม่ครูครับจักมื้อหนึ่งอีหลาก็ต้องไปหาคุณแม่ครูแน่นอนครับผมเชื่อมันเพราะว่าอีหลาบ่เคยลืมพระคุณคนนะฮะเป็นคนคิดดีทำดีมาตลอดนะครับอีหลาเป็นคนบุญหลายวาสนาสูงนะครับแต่มาพบพ่อกับพ่อโจพ่อโจก็ผลักดันสนับสนุน ให้กระเตื้องขึ้นอีกโอ้ยคนรู้จักทั่วโลกทั่วประเทศเดี๋ยวนี้สำหรับอีหลาน้อยนะฮะแห่งนับมือทวีคูณแฟนคลับแฟน เอฟ ซี พ่อพ่อแม่โอ้ยว่าว่าสิไปเล่นมองใดคนเต็มหน้าเวทีคนเต็มสังกะสีลั่งมองใดมั่งฮอดกำแพงวัดออกได้พี่น้องบ่แม่นสังกะสีแตกเด้กำแพงวัดก็ทลาย <laughs> เห็นมาแล้วได้เดี๋ยวนี้น้องหญิงโพดพ่อบอกม่อบอกแต่งกันยังว่านี่แหละซุปเปอร์สตาร์ของแท้นะครับมหาชนตัวจริงพี่น้องคุณภาพพรเราก็บอกว่าท่านได้จบได้พี่น้องเดี๋ยวจะมาฟังต่อเนาะนะครับเราสิเว้าไปจังไดแน่นะครับว่าอีหลาจังใดจังไดมาถึงจุดนี้นะครับอีหลามีความดีซ้ำใดเป็นเด็กน้อยจังใดนะครับเพราะว่าอีหลาเป็นเด็กน้อยเงียบๆสมถะนะฮะบ่อวดโอ้อวดอ้างถ่อมเนื้อถ่อมโตนะครับเสมอต้นเสมอปลายคุณภาพพรว่าตั้งแต่เด็กน้อยแล้วก็มาเบิ่งซุมื้อนี้ก็ยังคือเก่าอยู่คุณภาพพรว่า อุ๋งอิ๋งไม่เปลี่ยนแปลงเลยเหมือนเดิมทุกอย่างว่าซั่นเอามาฟังคุณภาพพรเว้าต่อพี่น้องเชิญครับ
อริยาบถของอุ๋งอิ๋งอ่ะ ไม่จำได้หมดท่าทางที่เขาแสดงออกหรืออะไรเวลาดูเขาอ่ะแม่ก็เอออุ๋งอิ๋งไม่เปลี่ยนเออ
น้องเป็นคนน่ารักน้องเป็นเด็กๆเด็กเด็กที่น่ารักเด็ก
เด็กแบบว่าไร้เดียงสาอ่ะคิดยังไงก็ว่าไปตามนั้น
เออ ไม่ได้มี
ไม่ได้ไม่ได้ไต่ตองไม่ได้แต่งเติมอะไรก็ก็ยังเป็นอุ๋งอิ๋งเหมือนเดิม
ไม่ได้แต่งเติมอะไร อื
<laughs> อุ๋งอิ๋งคนเดิมอุ๋งอิ๋งอะยังไงก็ได้ขอให้เรานำทางขอให้
ม
มีคน พาไป
ช่วย
มีคนพาไป
ช่วยคิดช่วยทำ
มีคนพาไป มีคนนำมีคนทำอุ๋งอิ๋งทำตามอุ๋งอิ๋งทำได้
อยากถามครูภูมิใจกับลูกศิษย์คนนี้แค่ไหนครับ
ในโลกค่ะ <laughs> ที่สุดค่ะที่สุด ที่สุดของที่สุดคำว่าภูมิใจนี่คือมีความสุขและก็ดีใจกับเขาที่เขาที่เขาเขาบอกฝันอย่างนี้แล้วก็บอกว่า เออ หนูตามฝันหนูนะ หนูต้องพยายามหนูต้องเดินหาความฝันตามหาความฝัน อุ๋งอิ๋งไปถูกทางอุ๋งอิ๋งก็ประสบความสำเร็จ ถึงจะเป็นก้าวเริ่มต้นที่คือเป็นเริ่มต้นที่ดีอ่ะเออถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของอุ๋งอิ๋งชีวิตเลยเออเจอที่ที่ดีแล้วก็
อืม เจอที่ที่ดีด้วย
ก็โอเคเขาคงเออเขาก็เป็นเป็นบุญเขาเนาะบุญเขามาทำมาด้วยกัน
ที่ support น้องได้
เหมือนกันเราเราก็ทำบุญมากับน้องแบบนี้ แล้วก็คนที่สานต่อน้อง มีบุญวาสนาต่อกันนะคนเราถ้าไม่มีบุญวาสนาต่อกัน จะได้ไม่เจอกันนะ
ใช่ค่ะ
เอ่อไม่ได้เจอกันเราจะบอกว่าโดยบังเอิญไม่ใช่ ต้องมีบุญวาสนาต่อกันถึงได้รู้จักกัน ถึงได้เจอกัน ถึงคนเราถ้าไม่ไม่มีบุญไม่มีวาสนาจะจะไม่ได้เจอกัน สาวเพชรบุรีสามปีสามปีซ้อน
ชาวเพชร <laughs> ร้องเพลงนี้แต่ทุกเพลงเพลงเดียว
สาวเพชรบุรี เพราะว่าต้องการต้องการให้มันได้
ต้องการฝึกน้อง
คือ เออตอนแรกเนี่ยเขาได้เหรียญทอง ทีนี้ทำยังไงเขาถึงจะได้ที่หนึ่งเลิศเลิศที่สุดก็
ใช้เพลงนี้
ก็เลยใช้เพลงนี้มาพัฒนาเขา ถ้าเราเอาเพลงใหม่ก็มันมันก็จะไม่รู้จุดที่เราจะจะเสริมเติมเขายังไงเราก็เออเอาให้ได้อ่าเอาให้มันได้
เอาให้ได้แล้วก็ได้จนได้แล้วก็ได้จนในป หกนะคะ
ไม่มีความสุขที่ที่เห็นการพัฒนาของของอุ๋งอิ๋งเหมือนกับลูกเราเนาะเราก็คิดถึง แต่ว่าอ่าคิดถึงอุ๋งอิ๋งนะอุ๋งอิ๋งยังไงอย่างนั้นเหมือนเดิมอ่าหมายถึงว่ากริยาท่าทางที่เขาที่เขาพูดหรือเขาอะไรเงี้ยก็เหมือนกับที่เขาอยู่กับเรา
อืมเขายังเหมือนเดิมนะคะตั้ง
ก็เหมือนเขายังเหมือนเดิมค่ะเขาทุกอย่าง
กี่ปีแล้ว
ก็เขาเขาออกจากนี้ไปก็ปหกเนาะถ้าเขาเรียนเขาก็จะอยู่มสาม
ถึง มสี่แล้วมั้งทำไมถึงได้ไปออก
มสามมสี่
เอ็น บี ที
เขาได้ที่หนึ่งระดับประเทศ และทีนี้อ่า เอ็น บี ที นั่นเขาส่งเสริมส่งเสริมสนับสนุน แล้วก็ต้องการอยากให้เขาเรียกว่าอะไรที่ส่งเสริมนั่นแหละเนาะที่อยากให้คนเออคนที่มีความสามารถมีอะไรเงี้ยอยากให้คนรู้ว่าทุกคนอ่ะสามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าเดินทางไปทางที่ถูกที่ควรอะไรประมาณนี้หรืออาจะมีของดีในภาคอีสานที่เสนอแนะอย่างเงี้ยผู้หญิงก็เป็นเป็นหนึ่งคนที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้อีกหลายๆคนที่ท้อแท้ใจหรือหมดกำลังใจในการที่จะต่อสู้ชีวิต
เด็กมีความสามารถ ความสามารถ อืม
นี่แหละครับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นไอดอลที่ดี ต้องเอาเป็นตัวอย่างเฮ็ดให้สังคมเฮารู้จักความอดทนขยันหมั่นเพียรนะครับและในการดำรงชีวิตต่อไปนะครับเฮ็ดให้รุ่นน้องๆหรือรุ่นพี่ๆเอาเป็นแบบอย่างได้นะฮะ แบบอย่างที่ดีนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งไม่มีจุดเสียหายอะไรเลยน้องเขาบริสุทธิ์ใจน้องก็บริสุทธิ์พี่น้องน้องดีนำทุกคนดีนำคนรอบข้างนะครับล่ะเราก็มีบุญสัมพันธ์กันกับพ่อโจนะครับจึงได้มาอยู่นำกัน คุณภาพรว่าหากคนบ่ได้สร้างบุญร่วมกันมาจังได๋ก็บ่ได้อยู่นำกันบ่ได้เห็นฮอดกันพุ่นละเออบ่ได้เห็นฮอดหน้ากันเนาะแสดงว่าอีหลากับพ่อโจนี่พ่อลูกคู่บุญจริงๆพี่น้องนะครับจังไดก็ให้พี่น้องสนับสนุนอีหลาตลอดไปเด้อแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับว่าสิเว้าเรื่องต่อไปพี่น้องเวลาเบิดเบิดแล้วมื้อหลังจังพ้อกันใหม่เนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบพระคุณหลายๆนะฮะสำหรับพี่น้องสำหรับแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับเดินทางไปไสก็ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนทำการทำงานเจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆมื้อนี้วันที่หนึ่งพี่น้องฟ้าวไปฟ้าวไปฟ้าวไปซื้อ <laughs> เพิ่นสิปิดก่อนนะฮะเอาคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีครับ